เมื่อกี้กำลังจะทำความสะอาดรถนะ แต่ว่า มันมีเทรลเลอร์มาลงพอดี คันนี้ไม่แน่ใจว่าเคยเข้ามาไหมนะ แต่ตอนออกต้องบอกให้เฉียงลงเฉียงลง คันบนสีดำรู้สึกว่าจะเป็น แซด พี นะครับ เดี๋ยวไปดูก่อน Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ คันนี้ หกแสนเก้าหมื่นสามพัน แล้วข้างบนมันจะเป็นตัวเกรด S หกแสนหนึ่งหมื่น บาท แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นตัวออโต้หรือธรรมดานะครับ ส่วนด้านล่างตัวนี้ดูชัดเจนเลย มันจะเป็นเจ้าตัว Z นะ ที่เขามาส่งเนี่ย เราดูจากไฟตัดหมอกของมัน เป็นตัวเกรด Z คันนี้อยู่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพัน นะครับ แล้วก็ด้านบนสุดมันก็จะเป็นเจ้าเจ้าตัว แอล ดี เอ นะ สังเกตดูไฟตัดหมอกมัน มันจะเป็นกลมๆแบบนี้ โอ้ ไอ้นี่เห็นตัวไกลๆคิดว่ามันเป็นตัว แซด พี นี่นะ มันเป็นตัว แอล ดี เอ X Series ตัวนี้ เจ็ดแสน อ่า เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตัว X Series ก็ลดเข้ามาเยอะมากๆเลยนะ อันนี้แม็กเดิมของมัน แม็กเดิมของมันเนี่ยจะเป็นแม็กสิบหกสีดำแบบนี้เลย แต่ว่า วัยรุ่นส่วนมากเขาจะไปแต่งเป็นแม็กซิ่งสิบแปดนิ้วแหละ อันนี้ตอนเมื่อกี้กำลังจะ เช็ดรถพอดีเลย แปดแสนสามนะครับคันนู้น คันแรกที่จะลงเป็น Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาท ตัวนี้จะเป็นสีขาวไซบีเรียนนะครับ ไฟเบรกขึ้นละ ไฟถอยขึ้นละ โอเค พร้อมลง มารุ่นนี้ไม่มีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกนะ ลงเป็นคันที่สองก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z สีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้อยู่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทนะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพัน ไม่แน่ใจว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ธรรมดา ถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติเป็น แปดสองห้า โอ้ อันนี้น่าจะธรรมดาแล้วแหละนะครับ มันมีระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันนะคันนี้ไม่ธรรมดานะ อือหือ ตามไปดูกันใกล้ๆ ไปแล้ว โอ้ เอาลงไวมากเลยนะ ไม่กี่คันนะ อ่า ตัวนี้ก็คือ เข้า อ่า สตาร์ทแล้วเข้าเกียร์แล้วนะครับ สังเกตดูไฟ daylight มันจะติดข้างหน้า อันนี้ทางทีมงานก็จะมีการมาดูนิดนึงนะ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน นะครับ สำหรับราคาค่าตัวของเจ้าสปีดคันนี้ โอ้ ยังรออะ ไปแล้ว ลงคันที่สามนะ เอ้ย คันที่สามหรือคันที่สี่ คันที่สามเนาะ คันที่สามคันนี้ก็น่าจะ ก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด S แหละ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ คันนี้ แต่ว่ามันจะมีให้เลือกแค่สองสีนะ ก็คือสีขาวกับสีบรอนซ์เงินแค่นั้นเอง บางคนถามหาสีดำ แต่สีดำมันไม่มี ไม่มีเลย ทำไมเขาไม่ทำมา เออ นั่นน่ะสิ ทำไมถึงไม่ทำมา มีถ้าทำสีมาให้เลือกเยอะๆก็ดีนะ ถึงลูกค้าจะรอบ้างก็เถอะ แต่ว่ามันก็ได้ตรงกับที่ลูกค้าต้องการอะ แล้วนั้นเขาจะเอาลงยังไง กระดกแล้วนะ ลงคันลงคันต่อไปนะครับ มันก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ แหละ สีดำนะครับคันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือว่าเกียร์ธรรมดานะ โอ้ยลงไม่นานนะ แป๊บเดียวเอง ละอ๋อไปจอดจอดฝั่งนี้ทั้งหมดเลย อ่ะ เตรียมละเหลือสองคันสุดท้าย เดี๋ยวเราจะได้ไปเช็ดรถกันต่อ เดี๋ยวตั้งพี่ทีมงานจะเอาเจ้าตัวเกรด S ลงมาก่อนนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่น บาท แล้วก็จะเป็นเจ้าตัว แอล ดี เอ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน ราคามันชนกับตัว X Series นะ ราคาชนกับตัว X Series X Series ก็เจ็ดสองแปด ตัวยกสูง แอล ดี เอ ก็เจ็ดสองแปด โอ้โห ไปแล้วเจ้าตัว S เดี๋ยว แอล ดี เอ ตามลงมานะครับ ตอนนี้พี่ทีมงานขึ้นไปแล้ว ก็ลงตามไปพร้อมกันนั่นแหละ อ่ะ โอ้โห เปิดไฟหน้าด้วย เพิ่งสังเกตว่าเขาเปิดไฟหน้านะ โอ้โห เสียง เสียง โอเค ไป เดี๋ยวจะไม่ทัน เดี๋ยวไปเช็ดรถให้ลูกค้าก่อน อันนี้ก็รอรับ